สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ใครเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว พากันปาดเหงื่อเป็นทิวแถวค่ะ เพราะราคาน้ำมันแพงพุ่งพรวดๆเลยทีเดียวนะคะ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่นับวันมีแต่จะแพงขึ้น และยังเป็นพลังงานที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในหลายๆด้าน ในภาวะแบบนี้ทำให้กระแสการใช้ยานพาหนะที่ใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบต่างๆ เป็นสิ่งที่ผู้คนพูดถึงกันมากค่ะ นับเป็นความภูมิใจของบริษัท Krungthep Thanakom ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการเรือโดยสารใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นสายแรกของประเทศไทยค่ะ โครงการพัฒนาระบบการเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษม เรามีเรือพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด แปด ลำ เรือแต่ละลำบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด สามสิบ ที่นั่ง ใช้ระบบขับเคลื่อน สอง เครื่องยนต์ กำลังไฟ สิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ ยี่สิบ แรงม้าค่ะ เราจะมีสถานีชาร์จอยู่ที่บริเวณท่าเรือ สถานีรถไฟหัวลำโพง การชาร์จไฟแต่ละครั้งสามารถวิ่งให้บริการได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง ส่วนไฟฟ้าแสงสว่างภายในเรือจะใช้พลังงานที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาเรือค่ะ เรามาคำนวณค่าพลังงานที่สามารถประหยัดได้จากการใช้เรือพลังงานไฟฟ้ากันนะคะ เอาตัวเลขคร่าวๆที่น้ำมันดีเซลลิตรละ ยี่สิบหก บาท เรือน้ำมันดีเซลหนึ่งลำจะมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันหนึ่งปี คิดเป็นประมาณ หนึ่ง ล้านบาทค่ะขณะที่เรือไฟฟ้าของเราใช้ไฟฟ้าต่อลำ คิดเป็นค่าไฟมูลค่าเพียง สองแสนสี่หมื่น บาท หรือประหยัดได้กว่าเรือใช้น้ำมันดีเซล สาม เท่าค่ะ และเมื่อคิดจากจำนวนเรือทั้งหมด แปด ลำ ที่ให้บริการต่อ หนึ่ง ปี เราจะสามารถประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้เป็นเงินกว่า หก ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็คืองบประมาณของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เปิดให้บริการมา เรายังไม่มีการจัดเก็บค่าโดยสารจากผู้ใช้บริการค่ะนอกจากนี้ยังไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงที่เกี่ยวกับค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆ ซึ่งปีปีหนึ่งถ้าเป็นเรือใช้น้ำมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้อีกประมาณ สามหมื่น กว่าบาทต่อลำค่ะ และที่ยิ่งกว่าการประหยัดที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นตัวเงิน นั่นคือสิ่งแวดล้อมที่ดี จากการใช้พลังงานปลอดมลพิษ ไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อดิน น้ำและอากาศ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลดีต่อสุขภาพของผู้โดยสารทุกคน และพนักงานประจำเรือค่ะเพราะเรือใช้พลังงานไฟฟ้าของเราไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอันตราย จากการเผาไหม้ที่เป็นมลพิษไปทำลายปอด และทางเดินหายใจ ไม่มีเสียงดังรบกวนการได้ยิน ซึ่งส่งผลต่อปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้ค่ะ ว้าว ดีขนาดนี้ใครมาทำธุระในเมืองจะลองแวะมาใช้บริการเรือของเราก็เชิญได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารของโครงการได้ที่เพจ Facebook นี้เลยค่ะ